ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะของบทเรียนม.3 ในปีนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ หลายคนอาจจะเรียนในห้องเรียนไปแล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่ได้เรียน ดังนั้นตั้งใจเรียนตั้งใจฟัง เพราะในเนื้อหานี้ครูออกข้อสอบไม่เยอะนะคะ แต่เน้นในเรื่องของการนำไปใช้นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู ตัวที่เป็นตัวชี้วัดเราจะมีไม่เยอะมีแค่2ข้อ แต่ว่า2ข้อนี้สำคัญมาก เพราะเน้นอะไรลูก เน้นนะคะ ระบุสมบัติทางกายภาพและการนำไปใช้ประโยชน์นะคะของวัสดุประเภทโพลิเมอร์นะคะ เซรามิก และวัสดุผสมโดยใช้นะคะหลักฐานเชิงประจักษ์และสารสนเทศก็คือบางห้องนะคะได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ แต่หลายๆห้องก็ เราได้ดูแต่ว่าดูยังไม่ครบ เดี๋ยวครูจะเติมวิดีโอลงไปให้ในคลิปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ตระหนักถึงคุณค่าและการใช้ประโยชน์ของโพลิเมอร์นะคะ เซรามิก และวัสดุผสมนะคะ โดยคะเสนอแนะแนวทางในการใช้วัสดุอย่างเป็นไงคะ ประหยัดและก็คุ้มค่า ก็คือทำให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาการใช้มากที่สุดนั่นเองทีนี้เรามาดูนะคะ วัสดุที่เราจะต้องเรียนมีอะไรบ้าง วัสดุที่เราจะต้องเรียนนะคะ ก็คือมีโพลิเมอร์นะคะ เซรามิกนะคะ แล้วก็วัสดุผสม แต่ว่านะคะเราจะเน้นข้อสุดท้ายก็คือแนวทางการนำไปใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า โพลิเมอร์คืออะไรนะคะคำว่าโพลิเมอร์ก็คือการนำโมเลกุลของสารอะไรก็ตาม หลายๆโมเลกุลมารวมกัน โพลีแปลว่ามาก หลากหลายนะคะ ดังนั้นคำว่าโพลิเมอร์ก็คือการนำโมโนเมอร์ก็คือเป็นส่วนที่เป็นย่อยที่สุดของสารใดๆก็ตามมาเรียงมาร้อยรวมกัน ดังนั้นลักษณะการร้อยรวมกันของโมโนเมอร์นะคะที่รวมเรียกว่าโพลิเมอร์นั้นนะคะจะแบ่งออกเป็น3แบบก็คือแบบแรกนะคะแบบที่1เราเรียกว่าแบบ strand ก็คือแบบเส้นนะคะแบบที่2 branch ก็คือแบบกิ่ง และแบบที่3ก็คืออะไรคะร่างแหนะคะคือ net นะคะจะเห็นได้ว่าแบบแรกนั้นถ้าสมมติเราดึงมันขาดเลย แต่ถ้าแบบที่2และที่3นั้นการดึงจะทำให้ขาดเนี่ยยาก ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าวัสดุนั้นนะคะ มีการร้อยเรียงกันแบบไหน ถ้าร้อยเรียงกันแบบร่างแหเนี่ยก็คือจะมีความแข็งแรงมั่นคง แล้วก็ค่อนข้างคงทนนะคะทำลายยากนะคะ ตรงนี้มีตัวอย่างนะคะโพลิเมอร์ทางธรรมชาติก็คือ ฝ้ายใยฝ้ายนะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างนะคะที่เป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติกันนะคะตัวแรกเลยก็คือฝ้ายนะคะฝ้ายจะเป็นเส้นใยที่เป็นเส้นใยของเซลลูโลสนะคะซึ่งฝ้ายนั้นกว่าจะผ่านนะคะกระบวนการแล้วนำมาเป็นผ้าฝ้ายหนึ่งผืนเนี่ยยากมากและขั้นตอนค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะอันดับแรกต้องแยกอะไรคะเมล็ดจากใยฝ้ายแล้วก็มาดีดให้ฟูดีดให้ฟูเสร็จต้องมาทำเป็นเส้นด้ายแล้วค่อยมาถักมาทอซึ่งขั้นตอนที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนนะคะอ่ะทีนี้อันนี้ก็เป็นเส้นใยเซลลูโลสเหมือนกันนะคะเป็นไม้เนื้อไม้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเส้นใยจากสัตว์นะคะก็คือเป็นในลักษณะของตัวที่เป็นกรดอะมิโนมาร้อยเรียงรวมกันเยอะๆจำนวนมากๆอันนี้เป็นเส้นใยโปรตีนนะคะอันนี้เป็นเส้นใยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเป็นลักษณะโพลิเมอร์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือยางนะคะซึ่งยางเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะไอโซพรีนหลายๆไอโซพรีนมารวมกันเราเรียกว่าโพลีไอโซพรีนนะคะอันนี้เป็นนะคะโพลิเมอร์จากการสังเคราะห์ก็คือพลาสติกนะคะอันนี้ก็เป็นใยสังเคราะห์นะคะและอีกอันนี้ก็คือเป็นใยสังเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะก็คือพวกยางแผ่นยางที่ใช้ในการปูทางเดินนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าโพลิเมอร์นั้นเวลาเราเรียงร้อยรวมกันเนี่ยค่ะนะคะถ้าเป็นโพลิเมอร์ตามธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบที่1นะคะก็คือสารชนิดเดียวเดี่ยวๆเรียงรวมกันนะคะแต่ถ้าเป็นโพลิเมอร์ที่นะคะเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะก็จะเป็นสารหลายๆสารมารวมกันนะคะอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันอันนี้เป็นหลายแบบมารวมกันนะคะ อันนี้เป็นตารางเดี๋ยวหนูไปดูในแบบที่ครูให้เป็น PDF ไปแล้วกันนะคะว่ารายละเอียดของตารางนี้มีอะไรบ้างนะคะเขาจะแยกส่วนที่เป็นโพลิเมอร์และส่วนที่ย่อยที่เป็นโมโนเมอร์ให้ดูนะคะถ้าเป็นแป้งนะคะเป็นโพลิเมอร์ถ้าโมโนเมอร์ของแป้งก็คือเป็นอะไรคะกลูโคสเพราะว่านะคะแป้งนั้นจะสตาร์ทจากกลูโคสนะคะเป็นส่วนใหญ่และกลูโคสเป็นฐานของนะคะ ตัวที่เป็นน้ำตาลและแป้งทุกๆชนิดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าตัวที่เป็นสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์บ้างโพลิเมอร์เราจะแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะ3ชนิดตรงนี้นะคะมีอะไรคะมีพลาสติกอยู่ตรงนู้นนะคะมียางมีเส้นใยนะคะตรงนี้จะเป็นโพลิเมอร์ซึ่งถ้าเป็นพลาสติกนะคะพลาสติกจะมีอะไรคะมีเฉพาะตัวที่เป็นพลาสติกสังเคราะห์เท่านั้นแต่ถ้าเป็นยางจะแบ่งเป็นยางธรรมชาติยางสังเคราะห์เส้นใยแบ่งเป็นอะไรคะเส้นใยธรรมชาติเส้นใยสังเคราะห์และกึ่งสังเคราะห์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรตัวแรกนะคะเรามาดูสมบัติทางกายภาพของแต่ละตัวก็คือพลาสติก ยางแล้วก็เส้นใยนะคะพลาสติกเนี่ยนะคะจะมีการอ่อนนุ่มเมื่อได้รับความร้อนคืออ่อนระทวยสามารถหลอมมาเป็นชิ้นงานชิ้นใหม่รูปร่างใหม่ได้หรือเราเรียกว่าอะไรคะ รีไซเคิลนั่นเองนะคะส่วนยางจะเป็นความที่เด้งดึงค่ะยืดหยุ่นได้นะคะยืดหยุ่นได้กลับสู่สภาพเดิมได้นะคะ ตัวที่เป็นเส้นใยก็สามารถปั่นให้มีความยาวเพิ่มขึ้นมาก เป็นเส้นใยแล้วมาถักทอเป็นผืนผ้าได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสมบัติทางกายภาพของทั้ง3แบบที่เป็นโพลิเมอร์นะคะทีนี้เรามาแยกดูแต่ละแบบกัน ตัวแรกนะคะพลาสติกนะคะตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากพลาสติกมีอะไรบ้างพลาสติกจะมี2แบบนะคะคือพลาสติกที่เป็นเทอร์โมพลาสติกอันนี้นะคะเมื่อได้รับความร้อนมันจะหลอมนะคะได้รับความร้อนแล้วมันจะหลอมแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้ นะคะจำไว้เลยนะคะรีไซเคิลได้ก็คือเทอร์โมพลาสติกนะคะแปรรูปต่างๆได้ไม่เห็นซากไม่เห็นเค้าโครงเดิมต่อไปนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างพลาสติกที่เป็นพลาสติกมือหนึ่งนะคะเราจะนำเข้าตัวที่เป็นเม็ดพลาสติกซึ่งเม็ดพลาสติกนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการของปิโตรเลียมนะคะแล้วก็มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยรวมทั้งโฟมด้วยซึ่งถ้าให้ย่อยสลายตามธรรมชาติแล้วจะใช้เวลาถึง500ปีอย่างที่บอกแต่ถ้านะคะเราสามารถนำมาใช้ใหม่รีไซเคิลใหม่ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดมันก็จะเป็นสิ่งดีนะคะอันนี้เป็นพลาสติกอันที่2ก็คือเทอร์โมเซสพลาสติกพลาสติกชนิดนี้ค่ะแข็งและทนนะคะดังนั้นถ้าได้รับความร้อนมันจะกรอบและแตกหักไปเลยนะคะจะไม่สามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้เลยตัวอย่างเช่นอะไรนะคะชิ้นส่วนของคีย์บอร์ดชิ้นส่วนของเมาส์นะคะชิ้นส่วนของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแบบเต้ารับเต้าเสียบปลั๊กไฟอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้จะเป็นพลาสติกที่เป็นเทอร์โมเซสพลาสติกที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลใหม่ได้นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูยางบ้างนะคะยางตรงนี้เนี่ยค่ะนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือยางนะคะที่นะคะใช้จากธรรมชาติซึ่งเรามาใช้ประโยชน์ก็คืออะไรคะมาทำยางรถยนต์มาทำยางลบนะคะแล้วก็เรามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายแต่ว่ายางนั้นเราค่อนข้างจะใช้เยอะเนื่องจากว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเราต้องการความยืดหยุ่นใช่ไหมนะคะอันนี้เป็นรูปของยางธรรมชาตินะคะที่เราได้จากอะไรคะที่เราได้จากการกรีดบริเวณที่เป็นบาร์ก็คือเส้นที่เป็นท่อลำเลียงอาหารก็คือโฟลเอมนะคะกรีดมาแล้วเมื่อน้ำยางมาอยู่ที่อะไรคะอยู่ตัวที่เป็นอะไรคะตัวที่เป็นกระบะนะคะกระบะรองแล้วก็นะคะหยดน้ำกรดลงไปน้ำกรดในที่นี้ก็คือซัลฟิวริกนะคะ H2SO4 ซัลฟิวริกนะคะเพื่อให้น้ำยางนั้นมันเกาะตัวกันได้แน่นนะคะแล้วก็ขายในรูปที่เป็นก้อนยางแต่ถ้าสมมติว่าขายเป็นแผ่นยางจะได้ราคาดีเพราะสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นแบบก้อนแบบนี้ต้องไปแปรอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้มันเป็นไงคะเพื่อให้เป็นแผ่นและเอาไปใช้งาน นะคะทีนี้ยางสังเคราะห์มีหลายแบบมากๆเลยนะคะแต่ว่ายางสังเคราะห์เนี่ยจะต้องมีการควบคุมกระบวนการผลิตเพราะใช้สารเคมีเข้ามาช่วยนะคะด้วยการ ปรับคุณภาพนะคะของยางเนี่ยด้วยการเผากับกำมะถันเช่นเดียวกับอะไรคะเช่นเดียวกับยางธรรมชาตินั่นเองนะคะเอามาดูตัวแรกเลยนะคะยางตัวแรกนะคะโพลีบิวตาไดอีนตรงนี้นะคะใช้อะไรคะใช้ในการสร้างเอาไปใช้ในการผลิตยางรถยนต์แล้วก็ล้อเครื่องบินเพราะต้องการกันกระแทกนะคะต่อไปค่ะสไตรีนบิวตาไดอีนนะคะตรงนี้จะใช้ในการทำท่อสายยางนะคะพื้นรองเท้าพื้นปูยางตรงนี้นะคะก็จะทำให้มันมีความคงทนในการขัดถูมีการเสียดสีใช่ไหมลูกนะคะพวกนี้สายยางก็คือพวกสายยางดับเพลิงอะไรประมาณนั้นนะคะต่อไปค่ะอันที่3นะคะโพลีคลอโรพรีนตรงนี้นะคะจะทนต่อความเป็นกรดมากดังนั้นเนี่ยนะคะโพลีคลอโรพรีนตรงนี้เราเอามาใช้เป็นโครงสร้างนะคะโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะเป็นตามกรอบประตูหน้าต่างนะคะอย่างเช่นถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือบริเวณกรอบของประตูห้องน้ำนั่นเองเพราะว่าจะเห็นชัดว่าห้องน้ำเนี่ยเราจะต้องป้องกันกรดให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราใช้กรดในการล้างห้องน้ำนะคะ ต่อไปค่ะยางอันที่4ชนิดสุดท้ายก็คือไอโซพรีนชื่อเหมือนยางธรรมชาติเลยค่ะดังนั้นคุณสมบัติก็จะคล้ายยางธรรมชาติเรานิยมนำมาทำเป็นจุกนมเด็กนะคะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ก็คืออย่างเช่นพวกถุงมือต่างๆที่ใช้ในการรักษาคนไข้คนป่วยนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเส้นใยกันบ้างเป็นโพลิเมอร์นะคะชนิดที่เท่าไหร่ลูกชนิดที่3แล้วนะคะเส้นใยนะคะก็คือไฟเบอร์ตรงนี้เราได้จากทั้งธรรมชาติสังเคราะห์และกึ่งสังเคราะห์นะคะตรงนี้จะเป็น flowchart ให้ดูว่านะคะจะมีอะไรคะมียางธรรมชาติเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเซลลูโลสบ้างนะคะเส้นใยโปรตีนบ้างแล้วก็ใยหินบ้างส่วนถ้าเป็นสังเคราะห์ก็จะแบ่งเป็นโพลีเอไมด์นะคะแล้วก็คือพวกไนลอนแล้วก็พวกโพลีเอสเทอร์นะคะอันนี้จะเป็นผ้าสะท้อนน้ำนะคะส่วนนะคะเส้นกึ่งสังเคราะห์ก็จะเป็นเซลลูเอซิเตตนะคะแล้วก็ตัวที่เป็นอะไรคะเรยอนอันนี้คือชื่อของผ้าส่วนใหญ่นะที่เขาเอามา ให้เราจำเนี่ยก็คือเป็นชื่อของผ้านะคะชื่อของเส้นใยนะคะดังนั้นชื่อผ้าเนี่ยก็เรียกตามเส้นใยที่เอามาถักมาทอนั่นเองนะคะอันแรกเลยค่ะเส้นใยธรรมชาติหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าคำว่าลินินคือ ผ้าใยสังเคราะห์ถูกต้องไหมคะเช่นเดียวกับครูเพราะครูเองก็คิดว่าลินินเนี่ยเป็นผ้าใยสังเคราะห์แต่ ลินินคือผ้าใยธรรมชาติจากต้นตรงนี้ค่ะเขาใช้นะคะลำต้นค่ะไปฟอกแล้วก็มาทำเป็นเส้นใยธรรมชาติแล้วได้เป็นผ้าลินินซึ่งเป็นสุดยอดของผ้าที่รีดยังไงก็ไม่เรียบนะคะ ต่อไปค่ะเป็นปอนะคะที่บ้านใครตั้งชื่อลูกปอปานก็คือพวกที่เป็นพืชเส้นใยลูกนะคะเพราะว่าเขาลอกเอาบริเวณที่เป็นเปลือกเป็นบาร์กเนี่ยค่ะแต่ว่าต้องแช่น้ำก่อนนะแช่น้ำให้เปื่อยแล้วลอกลอกแล้วตากแห้งตากแห้งแล้วก็มาถักนะคะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะเอาไปทำกระสอบข้าวสารอะไรประมาณนี้แต่กระบวนการค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนนะคะไม่คุ้มเลยนะคะต้องถือจริงๆกับความเป็นเกษตรกรเนี่ยค่ะนะคะอย่างครูเองครูก็เคยทำกระบวนการนี้ทุกกระบวนการเลยลูกนะคะโชคดีที่เราเกิดเร็วดังนั้นเราจะทันทุกวิถีชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ฝ้ายนะคะฝ้ายเราก็จะต้องผ่านหลายกระบวนการอย่างที่ครูบอกว่าเอามาดีดให้ฟูนะคะเอามาเข็นให้เป็นเส้นแล้วก็เอามาถักมาทอให้เป็นผืนผ้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเส้นใยธรรมชาติชนิดที่2นะคะอันนี้เป็นเส้นใยโปรตีนที่ได้จากเส้นใยของสัตว์นะคะ อันแรกก็คือเส้นใยไหมนะคะต่อไปเส้นใยของขนแพะแล้วก็ขนแกะนะคะพวกนี้จะเป็นโมโนเมอร์ก็คือพวกกรดอะมิโนนั่นเองนะคะเป็นส่วนที่ย่อยที่สุดและเล็กที่สุดของเส้นใยประเภทนี้นะคะเราเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยมาทำเครื่องนุ่งห่มเยอะนะคะแล้วก็เส้นใยจากสัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงราคาสูงมากนะคะ ต่อไปค่ะเส้นใยจากแร่ธาตุก็คือใยหินนะคะใยหินตรงนี้จะทนการกร่อนทนความร้อนเยอะมากดังนั้นใยหินเขานิยมเอาไปเป็นส่วนผสมของเสื้อผ้าของชุดนักดับเพลิงนะคะเผลอๆก็เอาไปใช้เสื้อผ้าของชุดนักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทนความร้อนได้สูงนะคะแล้วก็เอาไปเป็นฉนวนความร้อนของอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูตัวต่อไปอันนี้เป็นใยสังเคราะห์นะคะจะเห็นได้ว่าสีฉูดฉาดถ้าเทียบกับลินินของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้พิเศษเลยก็คือว่าทนต่อการ ใช้สารเคมีจะซักยังไงจะใช้เครื่องปั่นแรงแค่ไหนฉันก็ทนได้นะคะแล้วก็เป็นไงคะไม่ดูดซับน้ำซักง่ายแห้งเร็วนี่คือลักษณะที่มันได้รับความนิยมอะค่ะแล้วก็ย้อมสีติดเร็ว นะคะ สีเนี่ยอยากได้สีอะไรพิมพ์ลายอะไรได้หมดเลยนะคะ ไม่มีข้อจำกัด ดังนั้นนะคะ ตัวที่เป็นผ้าใยสังเคราะห์ถึงได้รับความนิยมมาก เพราะราคาก็ถูกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นใยกึ่งสังเคราะห์ อันนี้เน้นนะคะ เน้นสิ่งดีๆของแต่ละอย่าง เน้นสิ่งดีๆของผ้าธรรมชาติก็คือความระบายอากาศนะคะ การนุ่มสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็เอาตัวที่คงทนถาวรของใยสังเคราะห์เนี่ยมารวมกันกลายเป็นกึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะคะ พวกนาเพื่อผ้านาโนผ้าอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาเริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมาจากตรงนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ ผลที่เกิดจากโพลิเมอร์นะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ให้อะไรมากเลย ดูภาพนี้เรารู้เลยว่ามันคือเกิดเป็นขยะนะคะ ดังนั้นมันก็จะเป็นการดีถ้าเราใช้อย่างคุ้มค่าและประหยัดที่สุดนะคะ และเอานำมาใช้ใหม่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ก่อนใช้ก่อนทำก็ต้องคิดให้มากๆนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นวัสดุอันที่2ก็คือเซรามิก ซึ่งเซรามิกนั้นเราเน้นความสวยงามความวาวนะคะ ดังนั้นเซรามิกจะมีส่วนผสมสำคัญสำคัญอยู่ 3 ส่วนนะคะ ซึ่ง 3 ส่วนนี้จะทำให้เซรามิกนั้นมีความคงทนถาวรแต่จะเปราะและแตกง่ายนะคะ ทนความร้อนทนเคมีนะคะ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็สามารถเป็นอะไรคะฉนวนความร้อนได้นะคะ ทนต่อออกซิเจน ทนต่อน้ำ ทนต่อสารเคมีด้วย ก็คือไม่เกิดสนิมนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ อันนี้เรามาดูส่วนผสม ส่วนผสมจะมี 3 ส่วนค่ะ 3 ส่วนนี้ได้แก่อะไรบ้าง ดินนะคะ ตรงนี้ดิน ควอตซ์ แล้วก็แร่เฟลสปาร์นะคะ แร่เฟลสปาร์ตรงนี้มันจะทำให้นะคะ มีความวาวหรือเราเรียกว่าแร่ฟันม้านั่นเองนะคะ ตรงนี้เรามาดูนะคะ ดินขาว ดินขาวคือเกาลีน ตรงนี้จะไปเป็นส่วนผสมสำคัญ เอาไปผสมกับตัวที่เป็นนะคะ ดินเหนียวนะคะ เพราะดินเหนียวเนี่ยก็คือเป็นตัวขึ้นรูปเลยทีเดียว เมื่อนะคะผสมแล้วก็มาที่แร่ควอตซ์เขี้ยวหนุมานของเรานะคะ แร่ควอตซ์ตรงนี้จะทำให้ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์นั้นมีความวาว มีความสวยงามนะคะ เพราะเขาคือแก้วอย่างหนึ่งนะคะ ซิลิก้านะคะ ตรงนี้อีกอันหนึ่งเฟลสปาก็เป็นแก้วอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแร่ฟันม้านะคะ ตรงนี้จะเป็นไงคะ เมื่อหลอมแล้วมันจะมีเนื้อคล้ายแก้วแวววาววับเลยจ้านะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้คือมีความวาว มีความสวยงามนะคะ มันจะไม่เหมือนเครื่องปั้นดินเผาปกตินะคะ อย่างเช่นพวกตุ๊กตาดินเผาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไงลูก มันจะมีความด้านอะมันไม่วาวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเซรามิกก็คืออะไรคะ พวกที่เป็นนะคะ พวกที่เป็นตัวเครื่องสุขภัณฑ์ แล้วก็ตัวที่เป็นลูกถ้วยนะคะ ของฉนวนของอะไรคะ ของเสาไฟฟ้าแรงสูงนั่นเองนะคะมาดูวัสดุผสมบ้างจะจบกันแล้วนะคะวัสดุผสมมีอะไรบ้างนะคะตัวนี้ที่ผสมเพราะว่าอยากนำส่วนต่างๆที่เป็นไงคะเป็นใยต่างๆมารวมกันแล้วทำให้มีความแข็งแรงนะคะเอามาหลายๆอย่างมารวมกันเลย แล้วเน้นความแข็งแรงเน้นความเหนียวเน้นความทนทานน้ำหนักเบาเนี่ยบางชนิดเท่านั้นนะคะ อันแรกเลยก็คือคอนกรีตนะคะคอนกรีตตรงนี้ประกอบไปด้วยปูนซีเมนต์นะคะหินกรวดและน้ำน้ำจะเป็นตัวประสานดังนั้นซีเมนต์ค่อนข้างจะแข็งแรงคงทนแต่ว่ายังเปราะอยู่นะถ้าจะให้ดีก็คือเป็นแบบที่2ค่ะเสริมเหล็กนะคะจะทำให้มีความคงทนแข็งแรงมั่นคงใช้ได้นานนะคะหลายปีเลยค่ะแต่ว่าจะต้องมีการกรีดเพื่อเป็นความอะไรคะป้องกันความยืดหยุ่นของเหล็กข้างล่างถ้าสมมุติว่าหน้าร้อนเหล็กมันขยายตัวจะได้ไม่มีรอยแตกแบบสายฟ้าฟาดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้นะคะเป็นใยอะไรคะโพลิเมอร์นะคะที่อันนี้จะเป็นเลข3นะคะเป็นใยโพลิเมอร์ที่เราเรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้เราจะนิยมเอามาเป็นโครงสร้างของเครื่องบินนะคะโครงสร้างของรถยนต์นะคะจะลักษณะก็คือเป็นการเคลือบอีกทีหนึ่งซึ่งสามารถใช้ได้หลายปีเลยค่ะเพราะโครงสร้างเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะต่อไปค่ะแนวทางการใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าคุ้มราคามันก็คือมีอะไรคะ 1A 3R Avoid นะคะ R ก็คือ reduce reuse recycle นั่นเอง ค่ะมาดูแนวทั้งหมดที่ใช้นะคะในการใช้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะคะคุ้มค่าคุ้มราคาก็คือ 1A 3R นะคะ avoid นะคะ reduce reuse แล้วก็ recycle นะคะทั้งหมดนี้นะคะเราก็ใช้ยังไงบ้างลูกถ้าเป็น avoid ก็คือเป็นไงคะปฏิเสธไม่ใช้หลีกเลี่ยงการใช้นะคะ reduce ก็คือลดการใช้อย่างเช่นแทนที่เราจะใช้กระดาษในการทำชีตเยอะๆก็เป็นไงคะส่งเอกสารนะคะในไฟล์นะคะใน ลักษณะที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์แทนนะคะหรือตัวที่เป็น reuse นะคะใช้แล้วกระดาษใช้หน้าเดียวเอามาใช้ใหม่ใช้ทั้งสองหน้าเสร็จ บริจาคให้นะคะโรงเรียนสอนคนตาบอดทำอักษรเบรลต่อได้นะคะใช้ให้คุ้มนะคะแล้วก็อันสุดท้าย recycle อะไรที่ recycle เราเอามาเป็นไงคะรวมแล้วเอาไปทำ recycle ได้ใหม่นะคะดังนั้นการแยกขยะก็ค่อนข้างสำคัญอย่างตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะคลิปของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์นะคะแต่ญี่ปุ่นเห็นตัวอย่างชัดเจนมากคือการแยกขยะที่ต้นทางอันนี้ทำได้ด้วยความมีระเบียบวินัยมากๆนะคะมาดูการทบทวนนะคะทบทวนเนี่ยสำคัญเลยนะคะเพราะครูเอาใจความสำคัญต่างๆเนี่ยมาไว้ที่แบบฝึกหัดทบทวนนะคะโพลิเมอร์มีกี่ประเภทตอบค่ะโพลิเมอร์มีกี่ประเภทลูก โพลิเมอร์นะคะมีทั้งหมด 3 ประเภทก็คือมีพลาสติก ยาง แล้วก็เส้นใยนะคะพลาสติกตัวนี้ยืดหยุ่นแข็งแรงทนต่อการกรดของทนกรดทนเบส แต่ถ้ายางเนี่ยยืดหยุ่นสูงยืดแล้วหดได้นะคะยางยืดหดได้ ส่วนพวกที่เป็นเส้นใยเนี่ยเส้นใยสามารถปั่นให้เป็นเส้นยาวๆ และเป็นผืนผ้านะคะทอเป็นผืนผ้าได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 ข้อที่ 2 พลาสติกนะคะชนิดใดที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ก็คือพวกที่เป็นอะไรคะเทอร์โมพลาสติกนะคะซึ่งเป็นพวกที่เป็น PET ก็คือโพลีเอทิลีนนั่นเองนะคะขวดใสนะคะขวดใสขวดน้ำของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายจะเป็นอะไรลูก ตัวที่เป็น 1A 3R นะคะ 1A 3R มีอะไรบ้าง avoid นะคะเลิกนะคะตรงนี้เลิกงดใช้ แต่ถ้า 3R R ตัวแรกคืออะไรคะ reduce ลดนะคะ reuse นำมาใช้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือผ้าหรืออะไรก็ตามเอามาใช้ใหม่ได้ แปรสภาพได้สักเล็กสักน้อยเราถือว่าเป็น reuse นะคะ แต่ถ้าแปรสภาพไปเลยด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกว่า recycle นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนดูนะคะ แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ขอให้ใช้ให้เป็น ตอบคำถามให้ได้ คำถามจะอยู่ในรูปของการนำไปใช้นะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ